นี่อะไรอีกล่ะ
คือว่าข้า ทำเสื้อของบุกูขาดไป ดังนั้นอย่าโกรธแค้น แคว้นนังๆเลยนะ แต่ถึงจะโกรธแค้น ก็อย่าไปนังๆ อยู่โกคุริยอเถอะ อย่าไปเหยียบนังๆเลย
ไม่มีทาง ต่อให้รอสิบปี หรือสักร้อยปี ข้าก็จะต้องไปนังนังให้ได้ ถามอะไรไม่ได้สักอย่าง เอาเถอะ คงจะยืมมือคนอื่นมาแค่จมูกตัวเองไม่ได้หรอก ควานหาเม็ดถั่วที่ตกบ่อโคลน ค่อยๆหาไป ยังไงก็ต้องหาเอง ท่านแม่ทัพเนี่ย ตลกชะมัดเลย หม่อมฉันสมควรตาย ไม่ทราบว่าองค์ชายตื่นบรรทมนานแล้ว
วันนี้องค์หญิงนางๆจะกลับแล้วไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
เพคะ
วางไว้แล้วออกไปได้
ขอบพระทัยที่รับไว้เพคะ ทำไมยังไม่ไปอีก องค์ชายฝากมาว่าจะไปเยี่ยมองค์หญิงที่นางนาง ขอให้องค์หญิงรอพระองค์ด้วยเพคะ ไปได้แล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้าน หม่อมฉันได้รับ ราชโองการจากฝ่าบาทไปถวายพระพรงานครองราชย์ฮ่องเต้ฮั่นและได้กลับมาโดยปลอดภัยแล้วเพคะ
คงเหนื่อยไม่น้อยสินะ <laughs> เจ้าไปครั้งนี้ประสบความสำเร็จมาก ดีใจจนไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงแล้ว <laughs>
นี่จะหมายความว่าโฮดงยอมคุกเข่าและกราบฮ่องเต้อาณาจักรฮั่นอย่างนั้นเหรอ
พระยาค่ะฝ่าบาท กระหม่อมเองรู้สึกแทบทนดูไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
แต่จุดประสงค์การไปของเรานั้นได้ประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งสิ่งที่เราต้องการจากฮั่นก็ได้มาทั้งหมดพะยะค่ะ
ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างราชามันก็เสื่อมเสียเกียรติยศต่อให้ได้ครอบครองใต้ล่าเขาจะปกครองใต้ล่าได้ยังไงฮะ
ฝ่าบาทพะยะค่ะ
มีอะไร
คือ
ถามว่ามีอะไร
เอ่อพระมเหสีกำลังเสด็จกลับวังโดยผ่านด่านคีพองมาแล้วพะยะค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตเพคะ
ทุกอย่างตัดสินด้วยความมุ่งมั่น ฟ้าไม่อาจหยุดยั้งความมุ่งมั่นของคนได้หรอก
โอ้พ่อเพิ่งเคยนั่งดื่มเหล้ากับเจ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยหืม <laughs>
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงเชิญหม่อมฉันคนเดียว
เออ เจ้าคิดว่าโฮดงเป็นยังไงบ้าง
เป็นคนเย็นชา และน่ากลัวมากคนหนึ่ง ชนชั้นล่างสามารถทนการเหยียดหยามได้ง่ายกว่า แต่คนในตำแหน่งสูงทนเรื่องนี้ได้ยากยิ่งกว่าตายอีก พอเห็นโฮดงคุกเข่ากราบฮ่องเต้ หม่อมฉันก็รู้สึกกลัวเพคะ
ลายี คือพ่อ คิดจะให้เจ้าแต่งงานกับโฮดง
เด็กคนนั้น คือจามองใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นนาง จะชื่อคิวซางหรือว่าชื่อบุกกูหรือว่าชื่ออะไรก็เถอะแต่นางคือลูกโมฮาซู วังโฮ ชีวิตของคนเรา มันจะต้องตัดสินใจเลือก เมื่อเลือกอย่างหนึ่งก็ต้องเสียอีกอย่างหนึ่ง เราจะอยู่รอดหรือว่าต้องตาย ผลของการเลือกก็คือ หนึ่งในสองเท่านั้น ตอนนี้เจ้า ต้องตัดสินใจเลือกแล้วล่ะ
นี่คิดจะ ให้ข้ารับภาระอะไรอีกเนี่ยฮะ
เจ้าจะช่วยลาฮีให้รอด หรือจะช่วยชีวิตจามองล่ะ
เสด็จพี่
내 맘대로 못하는 게 많아서 내 뜻대로 안 되는 게 많아서 네가 날 찾을까봐 멀리 가지도 못해.